ผู้ชมคะจำได้ไหมคะเราเคยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้เดี๋ยวนี้คนปลูกต้นไม้ดีค่ะมันช่วยฟอกอากาศนะจะได้มีอากาศบริสุทธิ์แต่ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาและ
อืม ใช่
ไม่ใช่แค่โควิดอย่างเดียว
อืม
น้องยาย่าไปถ่ายรูปคู่กับต้นไม้มันทำให้ต้นไม้นั้นราคาพุ่ง
คือ คือต้องบอกว่ามีเซเลบคนดังเนี่ยไปถ่ายรูปคู่กับต้นไม้ไว้เยอะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ทำให้ราคาต้นไม้เหล่านั้นที่เซเลบแต่ละคนเนี่ยไปถ่ายรูปกันไว้
อ้อ
ราคาพุ่งสูงขึ้นหนึ่งต้นที่พูดถึงกัน และก็มีข่าวไปก่อนหน้านี้คือมอนสเตอร่าด่างมิ้นท์อันนี้คือราคาสูงมาก
ใช่ สูงถึงขนาดมีคนซื้อในราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาท
อืม
คือเขาไม่ใช่ตั้งเล่นๆนะมีคนซื้อเข้าไปแล้ว
ครับ
แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกับเจ้าของร้านที่ขายมอนสเตอร่าในราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะอยากรู้ว่าเจ้ามอนสเตอร่าเนี่ย มันต้องดูยังไงอะใบยังไงมันถึงแพงแล้วมันมีวิธีเลี้ยงยังไงไม่ใช่ซื้อไปล้านกว่าบาทโอ้ยอีกสองวันเหี่ยวเนี่ยไม่ได้นะใจเสียนะ
ถูก อืม โอ้เนี่ยต้องต้องคนเลี้ยงเป็นแหละ
อ่าไปพูดคุยกับคุณนาค่ะคุณวันนานางบวชเป็นเจ้าของร้านขายต้นไม้คุณนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนาร้านสีที่เขาซื้อซื้อร้านคุณนาใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ใช่จ้าใช่
เอางี้ดีกว่าคุณนาพอหลังจากที่มีกระแสข่าวลงไปว่อนโซเชียลแบบนี้ ทุกช่องแทบพูดถึงกันเนี่ย
ค่ะ
ร้านขายดีขึ้นบ้างไหมฮะ
ก็ผลตอบรับดีขึ้นค่ะ มีน้องๆวัยรุ่นมา
ครับ
มาซื้อไม้ไม้ด่างแต่ราคาย่อมเยาวนะคะ เอาไปลงขาย
อืม
ค่ะ
ที่
กันอีกต่อสร้างรายได้ต่อไปค่ะ
อ่า
ครับ ทีนี้ตัวมอนสเตอร่าด่างมิ้นที่ที่มีกระแสไปก่อนหน้านี้คือต้นละหนึ่งล้านสี่แสนเนี่ย ก่อนเริ่มแรกเลยคุณนาปลูกมาตั้งแต่เล็กๆเลยหรือเปล่าฮะ หรือว่าไปไปหามาจากไหนครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ ปลูกมาซื้อมาประมาณสี่เดือนที่แล้วอะค่ะ ซื้อ
ครับ
ค่ะ
มาสองใบตอนนั้นห้าแสน
โอ
โห
้
หุ้นกับพี่อีกคนนึงหุ้นกันซื้อเลี้ยงเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นคือตอนที่ซื้อมา ห้าแสน บาทนี่คือรู้อยู่แล้วคุณนารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นมอนสเตอร่าด่างมิ้น
ใช่ค่ะใช่
คือตั้งใจซื้อ
อืม
เพราะราคามันสูงอยู่แล้วค่ะมิ้นมิ้น
มาเลี้ยงไว้
ครับ
จะเป็นไม้ที่หายาก
ทีเนี้ยคุณนาขาคือเอาจริงไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้เลยเพราะอยากทราบว่าไอ้มอนสเตอร่าเนี่ย มันมีถิ่นกำเนิดจากที่ไหนฮะมันอยู่ในไทยไหมคะหรือมันอยู่ต่างประเทศแล้วทำไมมันถึงแพงขนาดนี้คะ
ถิ่นกำเนิดพี่ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนแรกเลยมันจะเป็นเป็นมอนเตอร่าใจแอนเขียวธรรมดาที่เกิดจากในป่าชื้นเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ร้อนชื้นเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็มันคงพัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆค่ะคนก็นำมาปลูกในใน
ค่ะ
ในในในบ้านเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่ที่นำออกจากป่ามาเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้ว
ก็คงมาตัดแต่งตัดทำไปเรื่อยๆมันคงจะกลายเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ค่อยๆกลายเป็นเป็นด่างเป็นมิ้นท์ขึ้นมา ทีนี้
เป็นมิ้นท์เป็นด่างใช่ค่ะ
ครับ ไอตัวมอนสเตอร่าตัวเนี้ย การดูแลยากไหมครับ การ
ก็ต้องเอาใจใส่อยู่แต่ว่าเรื่องรดน้ำเนี่ยต้องคุมน้ำค่ะไม่ต้องไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะ
การเพาะ
อ๋อคือเขาไม่
อืม
คือสักประมาณสี่ห้าวันถึงอาทิตย์ให้น้ำครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ
ชอบน้ำเยอะ และเขาชอบแดดไหมคะ
อ๋อ
ชอบแดดลำไรค่ะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แดด
อ๋อไม่ต้องแดดจัด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าถ้าอากาศร้อนจริงก็ก็ลดมาเหลือหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะลดลดแสง
ครับ
งั้นแปลว่าเราไม่ควรปลูกเขากลางแจ้งถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
แล้วแล้วเขาต้องใส่
อืม
ต้องมีใต้สแลนเนี้ยค่ะ
ปุ๋ยอะไร
อ๋อ
ค่ะแล้วเขาต้องใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มไหมคะใบจะได้ออกมาสวย
ปุ๋ยออสโมโคสเดือนละครั้งค่ะฮอร์โมนก็ประมาณเดือนละครั้งหรือเดือนละสองครั้ง
อืมเนี่ย
ๆพี่นาค่ะ
โอ้ละเอียด
ตามนั้น
ที่พี่นาซื้อมาครั้งแรกเลยห้าแสนบาท
จ้า
ตั้งแต่วันนั้นน่ะพี่นาเลี้ยงมากี่เดือนถึงถึงวันที่ลูกค้ามาซื้อไปล้านกว่าบาทเนี่ยค่ะ
สี่ สี่เดือนกว่าค่ะสี่
สี่
สี่
เดือน
เดือนกว่า
เดือน
เห็นบอกว่าตอนแรกที่ซื้อมาคือมันมีแค่สองใบ ล่าสุดนี่คือมีกี่ใบนะฮะก่อนที่จะขายไป
สองใบจ้ะ มีแค่สองใบ
แล้วพอเลี้ยงมาสี่เดือน
แต่ตอนนั้นก็คิดว่าเกิดมาใบหนึ่งก็น่าจะได้สองแสนห้าเงี้ยค่ะก็ตกตอนซื้อมาสองแสนห้าใช่ไหมคะตกใบละสอง
โอ้โห
อืม
แสนห้า
อืม
เอาจริง
ก็คิดว่าเออเลี้ยงไปมันก็ตกเดือนละสองแสนห้าทำกำไรให้เราเงี้ยค่ะไม่คิดว่า
ครับ
อ๋อ
มันจะเหมือนตอนนี้กระแสไม้ด่างมันแรงอะค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็เลยได้ราคาล้านสี่
โอ้ราคาดีจริง
อ๋อคุณขาต้นไม้ใบขึ้นงอกมาหนึ่งใบเพิ่มขึ้นเป็นสองแสนห้าโอ้โหน่าเลี้ยง
ๆใช่เผื่อจะไปลองปลูกเขาบ้าง
แต่ล้านสี่เนี่ยหนูยังสู้ไม่ไหวนอกจากมอนสเตอร่ามีต้นไม้พันธุ์อื่นไหมคะที่เขานิยมปลูกกันตอนนี้
ก็มีไทคอนก็ราคาหลักพันค่ะ
อ่า
เป็น
ครับ
ราคาหลักพันมี
ไทคอนก็เป็นมอนสเตอร่าด่างเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
แต่ว่าก็จะอีกสายพันธุ์ที่ราคาราคาคนจับต้องได้อย่างเงี้ยค่ะ
ราคาจะย่อมเยาลงหน่อยทีนี้นอกจาก
ค่ะ
นอกจากมอนสเตอร่าเองร้านของพี่นาเนี่ยมีต้นไม้อื่นๆให้ปลูกอีกไหมฮะ
ก็มีไม้ด่างอีกหลายชนิดอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีไม้กระแสเยอะเหมือนกันค่ะมี Red Emerald อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็มีมังกร มังกรทองตัวด่างนะคะตัวนี้ก็
ค่ะ
ครับ
ตกใบละแสนเหมือนกันค่ะ
โอ้โหเอาอย่างนี้พี่นาขอทราบราคาคร่าวๆว่าต่ำสุดในร้านพี่นาพันไม้ด่างเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
โอ้โห
ต่ำก็มีหลักร้อยนะคะพวกเงินไหลมาด่างเนี้ยค่ะสามร้อยกว่าบาท
ราคา อ่าสามร้อยก็ม
อ๋อก็มีก็มียังีมีอยู่
แต่แพงสุดตอนนี้อยู่ที่ล้านสี่นะ
ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
เอาถูกถูกกว่าหลักพันเนี่ยอย่างเช่นเอ่อยางนามีไหมคะ
ไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นไม้ไม้ไอ้ไม้ต้นนะคะ
อ่
ครับ
เล่นเล่นเป็นพวกพิโลกับเป็นมอนเนี้ยค่ะ
า อ่าใครที่สายมอนใครที่สายใบด่างอย่างนี้คุณไปหาที่ร้านพี่นาแต่พี่นาขาบางทีคนซื้อไปอ่ะเห็นเขาเขาปลูกกันเยอะ
อืม ไป ใช่ดูแลไม่เป็นไง
อยากจะปลูกบ้างแต่ไม่มีไม่รู้จักวิธีการเลี้ยงยังไงให้มันออกมาสวยงาม แนะนำเราหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อเริ่มแรกเลยต้องวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกต้องโปร่ง
ค่ะ
ต้องแบบว่าให้น้ำแค่น้ำไหลผ่านนะคะ
ครับ
คือคือได้ได้น้ำไหลผ่านไม่ต้องให้น้ำให้ให้แฉะอะค่ะ
โปร่ง
อ๋อ
งั้นแปลว่าใช้พวกกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวเหรอ
แล้วก็เป็นเอ่อปุ๋ยก็เป็นออสโมโคสธรรมดาแล้วเนี่ยค่ะปุ๋ยเม็ดเหลืองอะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เดือนละครั้ง
อืม
ค่ะ
ก็
ให้น้ำสามสามสี่วันครั้งหนึ่งหรืออาทิตย์ละครั้งแล้วแต่เราจับดูว่าเอ่อวัสดุปลูกแห้งหรือยังเนี้ยค่ะไม่ต้องชื้นเยอะถ้าชื้นเยอะเดี๋ยวน้องจะใบเหลือง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใบใบมีจุดลาเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องคุมน้ำ
ผม อ่ะ เอาเป็นว่าต้องหาข้อมูลดีๆเนี่ยแหละในการที่จะปลูก
ถ้าถ้าไปซื้อร้านพี่นาพี่นาแนะนำให้อีกรอบนึงได้ไหมคะ
ใช่ ได้จ้า
อ่าเอางี้แล้วกันใครฟังในรายการเราไม่ทันคุณไปดูย้อนหลังได้ใน
ได้ อืม
Facebook หรือถ้าใครบอกว่าอยากซื้อแล้วอยากได้คำแนะนำเลยคุณไปร้านพี่นาเลยพี่นาค่ะร้านอยู่ตรงไหนนะคะ
ไปที่ร้านเลย
อยู่ที่ตลาดอินโดจีนการ์เด้นพิษณุโลกค่ะ
อ่า
ครับ อ่ะ ใครที่ชื่นชอบต้นไม้ก็ลองไป
ค่ะ
ศึกษารวมถึงเรื่องไปซื้อต้นไม้ได้กับพี่นานะครับ วันนี้ขอบคุณพี่นาด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่
ครับขอบคุณมากๆเลยนะ
สวัสดี
ะ
ฮะ การปลูกต้นไม้เองไม่ใช่ปลูกตามกระแสอย่างเดียว ต้องดูแลเขาให้เป็นด้วย
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเองต้นไม้อาจจะตายได้